อีปูก็อยากกินคือกัน งูก็อยากกินเอา กัดเอาคนละครึ่ง <laughs> กัดเอาคนละครึ่งคนละครึ่ง ช่วยเหลือไม่ได้แล้วตายแล้ว ถ้าบ่ตายก็สิซอยได้อยู่ ไปแล้วลากขึ้นข้างบนแล้วลากขึ้นข้างบน หนีจากปูโอ้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าตอนมันกิน ตอนงูมันกินเข้าไปแล้วจะเป็นท้องมันจะเป็นลักษณะอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ตอนนี้แดดมาก รอถ่ายไม่ไหวแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นงูงูปลาเนาะ โอ้ ปูก็ไม่ยอมเหมือนกัน ปูจะกินทั้งกบทั้งงูเลย ไปแล้วไปแล้ว นี่สามตัวเจอกันเลย กบตัวนั้นถูกงูคาบหัว ส่วนข้าง <laughs> ข้างขาปูกำลังเจาะกินเหมือนกัน โอ้ แย่งกันกินเลยเอา โอ้ ลากลงน้ำเราที่ไหน <laughs> ตัวน่ะ เออ โอ้จังได้จังอีกเลือดได้เนี่ย โอ้ ดูกบ อันนี้กบตัวใหญ่เหมือนกัน นี่ กบตัวใหญ่เหมือนกัน ไปแล้วลากไปแล้วครับลากไปแล้ว นี่ลากไปแล้วปึ๊บไปลงน้ำไปแล้ว ดึงขึ้นมาข้างบน เออ โอ้อ่ะ ดึงขึ้นมาข้างบนแล้ว ปึ๊บปึ๊บโอ้ลากขึ้นมาข้างเทิง นี่นี่ โอ้ถ้าไม่ตายก็จะช่วยอยู่นี่ตายแล้ว <laughs> แย่งกันระหว่างงูกับ ปู ว่าใครจะได้กินกบตัวนี้ กบขนาด น่าจะสี่นิ้วเนาะแต่งูตัวเล็ก ดูว่าจะกินได้หรือเปล่า